بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมาทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเมื่อตอนที่แล้ว ผมได้คุยกับพี่น้องถึงหลักสี่ประการ นะครับที่เราและท่านทั้งหลายเนี่ยถ้ามีแล้วเนี่ยหัวใจของท่านจะสงบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่น้อง ฉะนั้น ประการที่สองผมขอย้ำไปนิดหนึ่งนะ ว่าอาลิมตุฉันน่ะรู้อย่างล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่า บิอันนะอามาลีลายัตตะกินุฮูกอยรี ว่าแท้ที่จริงผลงานของฉันเนี่ยคนอื่นจะมาทำให้ปราณีตไม่ได้ ละหมาดของฉันคนอื่นจะมาทำให้ฉันคุชัวไม่ได้ การบริจาคของฉันคนอื่นจะมาทำให้ฉันอิคลาสไม่ได้ ฟัสตะกันตุบิฮีพอรู้อย่างนี้แล้วฉันก็วุ่นอยู่กับเรื่องการที่จะทำให้อามันของฉันปราณีต พี่น้องครับ งานดุนยาเรายังบอกว่าจะต้องทำให้ปราณีตและงานอาคิเราะห์เนี่ยทำแบบลวกๆได้ไหมและทำแบบบิดอะห์และทำแบบชิริกได้ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น วะอาลิมตุ บิอันนันเมาตะยะตีบักตะตัน ฉันน่ะรู้อย่างล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่า แท้จริงความตายนั้น มันมาเนี่ยบางทีมันมากระทันหันเลย ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยอยู่อย่างสนุกสนานร่าเริงนะครับมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายก่ายกองไม่เคยหมดไปในเรื่องราวของอาคิเราะห์ เวลาความตายมาถึงคนเหล่านี้กระทันหันเนี่ยพี่น้อง ท่านจะทำอย่างไร นี่เป็นข้อเตือนนะครับข้อเตือนจากอุลามะข้อเตือนจากที่ผมอ่านให้พี่น้องฟัง ว่าอานะอุบาดิรุฮูฉันจึงรีบเร่ง ในการที่จะปฏิบัติอามันของฉันให้ปานีต ฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้ ในซูเราะห์สบะ นะ อายะที่สามสิบเก้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า มัน ซัลลซียุกริดุลลอฮะกอดอนฮะซะนัน ฟะยุดาอิฟะฮูละฮู อัดอาฟันกะซีเราะห์ วัลลอฮุยักบิตุวะยับซุตุ วะอิลัยฮิตุรญาอูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ใครก็ตามซึ่งเป็นผู้ที่ให้อัลลอฮ์ขอยืม ที่ดีงามที่สวยสดงดงามเลยก็หมายความว่าช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนาเหมือนกับ อาคารพักของเด็กที่มาเรียนที่ New TM พี่น้องครับเด็กเรียนฟรีกินฟรีทุกสิ่งทุกอย่างเลย ถ้าเราเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติ ไม่บริจาคในขณะที่โลกดุนยาเกิดวิกฤตแล้วเนี่ย ท่านจะบริจาคตอนไหนหรือบริจาคตอนป่วยไม่ดีเท่าไหร่ครับพี่น้องผมไม่ได้บอกว่าไม่ถึงนะแต่ว่ามันจะถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับบริจาคในขณะที่หนึ่งตรงประเด็นสองหวังรวยสามกลัวจนสี่สุขภาพดีถ้าท่านบริจาคอย่างนี้นะพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับพร้อมกับหัวใจอันบริสุทธิ์เนี่ยท่านโยนไปเลยล้านสองล้านและท่านจะเป็นคนที่ อินชาอัลลอฮ์จบชีวิตแล้วก็จะได้สวรรค์ของอัลลอฮ์ต้องจริงใจนะครับต้องบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าท่านให้อัลลอฮ์ขอยืมอย่างนี้พี่น้องครับอัลลอฮ์จะเพิ่มให้ซึ่งเป็นการเพิ่มที่มากมายก่ายกองเหลือเกิน วัลลอฮุยักบิตุวะยับซุตุอัลลอฮ์นั้นทรงกำเอาไว้และทรง แบออก นะวะอิลัยฮิตุรยาอูน ไปยังอัลลอฮ์นั้นท่านจะต้องถูกส่งกลับไป ฉะนั้น วะมาซัมมาฮุลลอฮุตะอาลากะซีรอฟะลาฮัดดะละ ไอ้ที่เรียกว่ามากมายก่ายกองนั้นน่ะที่อัลลอฮ์บอกว่ามากมายก่ายกองนั้นน่ะ ฟะลาฮัดดะละไม่มีขอบเขตเลยครับให้อย่างไม่มีขอบเขตเลยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย ฉะนั้น วะอินนัลมาละ แท้ที่จริงทรัพย์สมบัตินั้น นะมาดามาฟียาดิกะตราบใดที่มันยังอยู่ในมือของท่าน อยู่ในการปกครองของท่าน ฟาฮุวะลีวารอซาติกะมันก็จะเป็นมรดก ที่ท่านปกครองไว้ วะบิตตะซัดดุกิซอรละกะ และไอการบริจาคการทำซอดาเกาะห์นั้นมันก็จะกลายเป็นของท่าน กลายเป็นของท่านเลย หลักฐานตรงไหนครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม กอลัลลอฮุตะอาลา วะมาตุกัดดิมูลิอัมฟุซิกุมมินค็อยรินตะญิดูฮุอินดัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร พอเรารู้ความหมายแล้วเนี่ยพี่น้องครับมันชื่นใจเหลือเกิน นะอัลลอฮ์บอกว่าและความดีใดๆที่ท่านประกอบล่วงหน้าเอาไว้ ตายีดูฮูอินดัลลอฮ์ท่านจะพบณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะมาดามันมาลูฟียาดิกะ ตราบใดที่ทรัพย์สมบัตินั้นมันอยู่ในการปกครองของท่าน ฟะฮุวะฟาเนน แน่นอนครับสูญสลายหรือ หมดไปกับเรื่องไร้สาระไปเที่ยวโน่นไปเที่ยวนี่ใช้จ่ายซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรต่อมีอะไรมากมายก่ายกองไม่ได้เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์เลยตราบใดที่มันอยู่ในการปกครองของท่านฟาฮัวฟาเน้น มันสูญสลายครับหมดไปกับเรื่องไร้สาระ และอะไรล่ะครับที่หมดไปกับเรื่องที่มีสาระ วะบิดซอดากอติยาซีรุบาเกียน ชัดเจนครับชัดเจนครับและ การบริจาคนั้นมันจะกลายเป็นของท่านทันทีไหนล่ะหลักฐาน จดบันทึกนะพี่น้อง ซูเราะห์อันนะฮ์ลุอายะห์ที่เก้าสิบหก หลักฐานชัดเจนอะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรญีม มาอินดะกะยัมฟุซุ วะมาอินดัลลอฮิบากิน พี่น้องครับสิ่งที่อยู่ณที่ท่านนั้นมันก็อันตรธานหมดไป ไอ้ที่หมดไปเนี่ยหมดไปกับเรื่องไร้สาระ วะมาอินดัลลอฮิบากินและสิ่งที่อยู่ณที่ท่านนั้น มันคงทนถาวรจนได้รับรางวัลไปเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับผมเตือนนิดหนึ่งนะ เพื่อจะให้พี่น้องได้ง่ายในการที่จะบริจาคในทางของอัลลอฮ์ ผมถามว่ายกตัวอย่างนะคนมุสลิมในโลกดุนยามีประมาณสัก สองพัน กว่าล้าน ถ้า สองพัน กว่าล้านเนี่ยเขาเป็นคนดีเป็นคนมีอีมาน พี่น้องครับเขาทำอะไรนี่อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตอบรับเขา และ คนคนนี้เนี่ย ถ้ามุสลิม สองพัน กว่าล้านเขาเป็นคนดีด้วยเขาทำความดีเขาขอพรเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับความดีจากมุสลิม สองพัน กว่าล้านไหม นี่ผมถามเพื่อจะกระตุกให้พี่น้องได้คิด เดี๋ยวจะหลงว่านี่ก็ของฉันนี่ก็ของฉันนี่ก็ของฉัน พี่น้องครับ ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ความดีของมุสลิม สองพัน กว่าล้านในดุนยานี้ดูอาของเขาถึงท่านหลักฐานตรงไหนล่ะ อัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศอลิฮีน ความสันติสุขจงประสบบนเราและบนเบาที่สอนและก็ท่านเป็นคนดีไง ไม่มีมลทินในสิ่งของความชั่วร้ายเลยดูอาของคนเหล่านี้ถึงท่านล้านเปอร์เซ็นต์และไอ้ที่ได้ทรัพย์มาในหนทางที่ฮาลาล ท่านจะเอาไปไหนล่ะครับ ช่วยสิครับ ช่วยและตรงประเด็นด้วย ช่วยอาพาร์ตเมนต์ ช่วยหอพักนักเรียนที่เรียนฟรีกินฟรีทุกสิ่งทุกอย่างอาภรณ์ฟรีหมดเลย นอนห้องแอร์พี่น้องหยิบยื่นช่วยเขาสิครับและตรงประเด็นด้วยผมบอกแล้วว่าการบริจาคที่อัลลอฮ์จะทรงรับต้องตรงประเด็นกับคนที่เขารับด้วย นี่คือสิ่งที่เตือนพี่น้องและบอกพี่น้องท่านได้พิเศษจากคนอื่นแล้ว อัสสลามุอะลัยนาในตัชะฮูดความสันติสุขจงประสบบนเรา วะอะลาอิบาดิลลาฮิศอลิฮีนและบนเบาที่ซอและด้วยอัลลอฮุอักบัรเรารับเละจากดุอาของพี่น้อง สองพัน กว่าล้านและไอ้ส่วนที่ได้มาเป็นส่วนต่างช่วยเหลืองานของอัลลอฮ์ไปเลย เวลาเกิดวิกฤตในดุนยาอัลลอฮ์ก็จะให้คนอื่นมาหยิบยื่นให้การช่วยเหลือเรา นี่คือสิ่งที่ผมเตือนตัวผมผมเตือนพี่น้องที่มีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองที่อัลลอฮ์ให้จะได้ช่วยงานของอัลลอฮ์ครับวันนี้พบกันแค่นี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.